ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
วันนี้อยู่ที่บ้านที่สะพานใหม่นะ เป็นทาวน์เฮาส์ห้าสิบตารางวา ก็มาถางหญ้านั่นแหละสืบเนื่องมาจากเมื่อปลายเดือนที่แล้วอ่ะ
ก็
มาแล้วครั้งหนึ่งอ่ะนะ ก็ปีนตัดต้นไม้นู้นต้นไม้นี้ไป แล้วก็เวลามันไม่พอ ก็เลยไม่ได้ทำความสะอาดพื้น วันนี้ก็เลยมาทำความสะอาดพื้นที่อยู่ภายนอกนะทาวน์เฮาส์หลังนี้มันห้าสิบตารางวา
ก็
ไอ้พื้นดินที่อยู่ข้างนอกอ่ะ ก็จะประมาณสามสิบตารางวา โซนด้านข้างๆตรงเนี้ยมันก็น่าจะประมาณยี่สิบตารางวา ส่วนด้านหลังอีกประมาณสิบตารางวาเห็นจะได้ โซนด้านหลังไม่ค่อยมีปัญหาหรอก เพราะว่ามันมีต้นมะม่วงคลึ้มอยู่ ไม่มีต้นหญ้าขึ้น ก็จะเป็นลานโล่งๆ ก็เอากิ่งไม้ไปสุมๆไว้แถวนั้น เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่อยมาสับให้มันละเอียดละเอียดก็ต้องมีการทำความสะอาดอย่างเงี้ยแหละทุกครั้งที่คนที่เขาเช่าแล้วออกไปอ่ะนะ ครั้งนี้ก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เอาจอบมาไง เพราะมารถตู้รถตู้ประจำทางรถโดยสารนี่แหละ ก็เลยไม่ได้เอาจอบมา ไอ้มีดนี่ก็มาซื้อเอาใหม่นะ มีดกับกรรไกรเนี่ยก็ซื้อเอาใหม่แถวนี้แหละ แต่เขาไม่มีจอบขายไง ถ้าใช้จอบแบบแป๊บเดียวนั่นแหละ เพราะว่ามันง่ายต่อการคลูด พื้นเดิมเนี่ยเราปูด้วยอิฐเนี่ยนะ เป็นอิฐมอญเนี่ยค่อยๆเลี้ยงไปทีละตัวนะ ทำมาตั้งนานละ ตั้งแต่ซื้อบ้านใหม่ๆนู่น ก็ทนดีเหมือนกันนะ ดูได้ ยี่สิบสามสิบ ปีเลย มันก็มีผุมีพังบ้างนะ แต่มันก็ยังทนอยู่แหละ
ได้แค่ครึ่งเดียวนะ <laughs> ยังไม่เสร็จ จะเห็นอิฐแล้ว
ก็การมีอิฐอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ทำงานง่ายขึ้นนะนะ เพราะว่าก็คลูดคลูดไปตามรอยอิฐนั่นแหละ มันก็จะมีหญ้าซึ่งรากเขาไม่ยาวเท่าไหร่
เย
เพราะมันชนอิฐข้างล่าง ไอ้พื้นข้างล่างอิฐเนี่ยเราปูด้วยกระสอบ
ก็เล่น
เอาเหนื่อยเลยแหละ
จะทุ่มนึงแล้วนะ ได้แค่ครึ่งเดียว ก็นี่แหละได้แค่ครึ่งเดียว เห็นรอยอิฐแล้วนะ ปกติพื้นเนี่ย เราเอาอิฐเรียงไว้ เราเป็นคนเลี้ยงเองนะ <coughs> ก็ประมาณเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้ว อิฐก็ยังอยู่นะ เห็นไหมเห็นอิฐไหม ยี่สิบ ยี่สิบห้าปีได้แล้วเนี่ย อิฐ อิฐพวกนี้ยังอยู่ ยังคงเหมือนเดิม ผ่านฤดูน้ำท่วมเมื่อปีห้าสี่มาแล้วด้วยนะตรงเนี้ย ตรงนี้เมื่อปีห้าสี่ก็เข้าเท่าตะตุ่มนะ น้ำท่วมเท่าตะตุ่ม แต่ไม่ได้เข้าบ้านนะ เพราะที่บ้านเนี่ยสูงกว่านี้อีกนิดนึง ก็ เขาเรียกอะไรล่ะ ทำความสะอาด คุยดินออก อะไรประมาณนั้นแหละ ก็คนเดียวนะ ไม่มีเครื่องมือ มีมีดอยู่หนึ่งอันกับที่ตัด ครีมตัด เพราะว่าไม่ได้เตรียมมา ก็ทำมาตั้งแต่เช้า ตอนนี้จะทุ่มนึงอยู่แล้ว ก็คงต้องพักแค่นี้ก่อนนะ ก็ได้แค่ครึ่งเดียวแล้วแหละ แรงมีแค่นี้จริงๆ
ก็ทำไปตามแรงที่มีกับเครื่องมือที่มีแหละนะ ละออฟาร์ม